J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูหญิงนะคะ วันนี้เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ในการเรียนออนไลน์ วันนี้เราจะเรียนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เด็กๆ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ เด็กๆ พร้อมแล้ว ไปเข้าสู่เนื้อหาการเรียนได้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะ วันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชาภาษาไทยกันนะคะ วันนี้คุณครูหญิงมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับเรื่องพยัญชนะไทยมาฝากเด็กๆนะคะ เด็กๆทราบกันไหมเอ่ยว่าพยัญชนะไทยมีทั้งหมดกี่ตัวคะ เด็กๆทราบกันไหมคะ อ่าเด็กๆคะพยัญชนะไทยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวนะคะเด็กๆ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวนะคะ อ่าเด็กๆคะเด็กๆมาอ่านออกเสียงตามคุณครูหญิงกันนะคะ ตัวอักษรแรกนะคะเด็กๆ กอไก่ อ่านว่ากอ ขอไข่ อ่านว่าขอ ต่อไปนะคะเด็กๆ ขอขวด อ่านว่าขอ คอควาย อ่านว่าคอ คอคน อ่านว่าคอ คอระฆัง อ่านว่าคอ ต่อไปนะคะ งองู อ่านว่า งอ จอจาน อ่านว่า จอ ต่อไปนะคะเด็กๆ ฉอชิง อ่านว่า ฉอ ชอช้าง อ่านว่า ชอ ซอโซ่ อ่านว่า ซอ ชอเชอ อ่านว่า ชอ ต่อไปนะคะ ยอหญิง อ่านว่ายอ ดอชฎา อ่านว่า ดอ ต่อไปนะคะ ตอประตัก อ่านว่าตอ ถอฐาน อ่านว่า ถอ ต่อไปนะคะเด็กๆ ทอมณโฑ อ่านว่า ทอ ทอผู้เฒ่า อ่านว่า ทอ ต่อไปนะคะเด็กๆ นอเนน อ่านว่า นอ ดอเด็ก อ่านว่า ดอ ต่อไปนะคะเด็กๆ ตอเต่า อ่านว่า ตอ ต่อไปนะคะเด็กๆ ถอถุง อ่านว่า ถอ ต่อไปนะคะเด็กๆ ทอทหาร อ่านว่า ทอ ทอธง อ่านว่า ทอ ต่อไปนะคะเด็กๆ นอหนู อ่านว่า นอ ต่อไปนะคะ บอใบไม้ อ่านว่า บอ ต่อไปนะคะ ปอปลา อ่านว่า ปอ ผอผึ้ง อ่านว่า ผอ ฝอฝา อ่านว่า ฝอ พอพาน อ่านว่า พอ ฟอฟัน อ่านว่า ฟอ พอสำเภา อ่านว่า พอ มอม้า อ่านว่า มอ ยอยักษ์ อ่านว่า ยอ รอเรือ อ่านว่า รอ ลอลิง อ่านว่า ลอ วอแหวน อ่านว่า วอ สอศาลา อ่านว่า สอ สอฤาษี อ่านว่า สอ สอเสือ อ่านว่า สอ ต่อไปนะคะเด็กๆ หอหีบ อ่านว่า หอ ต่อไปนะคะ ลอจุฬา อ่านว่า ลอ ต่อไปนะคะ ออ่าง อ่านว่า อ อ่า ต่อไปนะคะเด็กๆ ตัวสุดท้ายนะคะ ฮอนกฮูก อ่านว่า ฮอ อ่า เด็กๆคะ เราก็ได้อ่านออกเสียงกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นไงบ้างคะเด็กๆ สาระน่ารู้ที่คุณครูหญิงนำมาฝากเด็กๆวันนี้ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวน ฝึกท่อง ฝึกอ่านกันนะคะเด็กๆ เด็กๆจะได้อ่านเก่งๆนะคะ วันนี้นะคะ หลังจากที่เราอ่านออกเสียงกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณครูหญิงมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำด้วยนะคะ อ่า คุณครูหญิงได้แจกใบงานให้เด็กๆกลับไปทำที่บ้านนะคะ เด็กๆ เด็กๆหยิบใบงานขึ้นมาได้เลยค่ะ หยิบขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเตรียมดินสอให้พร้อมนะคะ เด็กๆ อ่า เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ อ่า เด็กๆคะ วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดในการเขียนตัวอักษร ตอประตักโตตามเส้นประนะคะ อ่า เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เด็กๆพร้อมแล้ว มาเขียนตัวอักษรตอประตักตามคุณครูหญิงเลยนะคะ อ่า เด็กๆคะ เวลาที่เด็กๆเขียนตัวอักษรภาษาไทย เด็กๆต้องเริ่มจากการเขียนหัวตัวอักษรพยัญชนะภาษาไทยก่อนนะคะ เด็กๆ อ่า เด็กๆลากวงกลมขึ้นมาเลยค่ะ ลากขึ้นมาแล้วก็ลากขึ้นเลยนะคะ โค้งลงมา แล้วก็ลากขึ้นด้านบนนะคะ เด็กๆค่ะ เวลาเด็กๆเขียน เด็กๆเขียนให้สวยๆนะคะ เพราะคุณครูหญิงอาจจะเขียนไม่สวย เพราะคุณครูหญิงใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการเขียนนะคะ เด็กๆ เลยทำให้อาจจะเขียนออกมาได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ อ่า เด็กๆใช้ดินสอในการเขียน เด็กๆเขียนสวยๆ ลากตัวบรรจงเต็มบรรทัดเลยนะคะ อ่า ลากลงมาเลยค่ะเด็กๆเด็กๆเขียนต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ เขียนให้เสร็จทุกตัวอักษรเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆลากตามคุณครูหญิงกันเลยนะคะ ลากลงมา ลากขึ้น ก็ลากโค้งขึ้นนะคะ ค่ะเด็กๆค่ะเราก็ได้ทำแบบฝึกหัดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆอ่า ต่อไปนะคะให้เด็กๆหยิบใบงานอีกใบขึ้นมานะคะ ใบงานต่อไปนะคะจะเป็นใบงานการเขียนตามรอยประตัวอักษรถอฐานถอนะคะ ตัวอักษรถอฐานถอนะคะเด็กๆอ่าครูหญิงจะเขียนให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างหนึ่งแถวนะคะแล้วเด็กๆนำกลับไปทำเป็นการบ้านนะคะ ค่ะ เด็กๆมาเริ่มจากการเขียน ที่หัวตัวอักษรก่อนนะคะเขียนเป็นวงกลมก่อนนะคะเด็กๆแล้วลากขึ้นบน ลากลงมาค่ะ โค้งลงมา แล้วก็โค้งขึ้นด้านบนค่ะ เด็กๆเขียนสวยๆนะคะเวลาเขียนครูหญิงอาจจะเขียนไม่สวยนะคะเด็กๆเพราะคุณครูหญิงใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการเขียนเลยอาจจะเขียนออกมาได้ไม่สวยเท่าไหร่นะคะ เด็กๆใช้ดินสอในการเขียนเด็กๆเขียนสวยๆเลยนะคะ เด็กๆค่ะคุณครูหญิงก็ได้เขียนให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมไปทำเป็นการบ้านด้วยนะคะแล้ววันเปิดเรียนให้เด็กๆนำมาส่งคุณครูหญิงได้เลยนะคะมาส่งในวันเปิดเรียนนะคะเด็กๆ อ่าวันนี้นะคะ ก็ อ่าหมดเวลาในการเรียนแล้วนะคะเด็กๆเด็กๆอย่าลืมไปทบทวน หมั่นอ่านหมั่นฝึกฝนนะคะเด็กๆ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ สาระน่ารู้ที่คุณครูหญิงนำมาฝากเด็กๆวันนี้ ค่ะเด็กๆอย่าลืมไปหมั่นทบทวนนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆ คุณครูหญิงก็ขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย